もう一人じゃないわ。私の血族がすぐそばにいるもの。
หญิงสาว ผู้ออกเดินทางตามหาความหมายของการมีอยู่ของตัวเธอ อดีตนักล่าจากท้องทะเลผู้น่าเกรงขาม เธอผู้ซึ่งตามหาความรักจากเขา Skadi the Corrupted Heart โอ้สวัสดีครับ อยู่กับผม Yimwan เป็นไงกันบ้างครับกับนิยามของตัวละครที่ผมรักมากที่สุดอีกตัวหนึ่งในเกมของ Arknights อย่าง Skadi the Corrupting Heart เอาละเอาละเรามาทำความรู้จักกันดีกว่าว่าเธอนั้นเป็นใครมาจากไหนและทำอะไรได้บ้างในเกมของ Arknights รับชมกันเลยครับผม Skadi Skadi the Corrupting Heart นะครับ ตัวเธอนั้นเกิดขึ้นในจักรวาลของ What If ครับ ว่าด้วยเรื่องที่ตัวของเธอนั้นได้เข้าร่วมกับเหล่าซีบอร์นแล้ว และได้เปลี่ยนตัวจากเหล่าฮันเตอร์และเป็นพวกพ้องของเหล่าซีบอร์น ภายในโลกของ What If เนี่ยครับ ทุกสิ่งมีชีวิตบนโลกครับ ได้สูญพันธุ์หายไปจนจะหมดแล้วครับ ตัวของ Skadi ในร่างนี้นะครับ ตัวของเธอนั้นนะครับ มีความต้องการอย่างแรงกล้าครับ ที่จะอยู่กับตัวของด็อกเตอร์ครับ ตัวของเธอนั้นพยายามทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้ตัวของด็อกเตอร์นั้นมาอยู่กับตัวเธอ พยายามที่จะให้เหล่าซีบอร์นทั้งหลายได้กลืนกินโลกของเทอร่า ตัวสอง Skadi ในร่างเนี่ยนะครับ มีความรู้สึกนึกคิดที่ผิดแปลกไปจาก Skadi ในร่างแรกเป็นอย่างมากครับ ตัวของเธอครับได้ทำทุกวิถีทางครับ เพื่อที่จะทำให้ตัวเผ่าพันธุ์ของเธออย่างซีบอร์นนะครับ ได้ครอบครองโลกใบนี้ถึงขนาดที่ทำให้หลายเผ่าพันธุ์ในดาวของเทอร่านะครับ ได้สูญหายไปจากดาวเคราะห์ดวงนั้นครับ และตัวของเธอนั้นครับยังคงแสดงความรักความชื่นชอบและความหลงใหลในตัวของด็อกเตอร์ออกมาอย่างเห็นได้ชัดครับ ตัวเธอพยายามอย่างถึงที่สุดเพื่อที่จะให้ตัวของเธอนั้นได้อยู่กับด็อกเตอร์ไปชั่วกาลประวัติศาสตร์ครับ ตัวเธอสละได้ทุกอย่างเพื่อตัวของด็อกเตอร์ แต่ตัวของด็อกเตอร์กลับไม่ได้ตอบรับความรู้สึกของตัวเธอในขณะเดียวกัน Skadi ในจักรวาลนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวตนที่ทรงพลังที่สุดในดาวเทอร่าเลยครับ เพราะด้วยความสามารถในการควบคุมเหล่าซีบอร์น และแถมยังมีพลังของต้นกำเนิดแห่งซีบอร์นอยู่ในตัวด้วย ทำให้ตัวของเธอนั้นมีพลังที่มหาศาลมากๆเลยครับผม Skadi the Corrupting Heart นะครับ เป็น Operator หก ดาว Limited ครับ โดยตัวของเธอนะครับ เป็น Supporter สาย Bard ครับ ที่ Elite สอง Level เก้าสิบ นะครับ จะมีพลังชีวิตอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสาม หน่วยครับ พลังโจมตีอยู่ที่ สามร้อยหกสิบแปด หน่วย พลังป้องกันอยู่ที่ สองร้อยสามสิบสาม หน่วย มีค่า resist ศูนย์ครับ แล้วก็ค่ารีลงสนามใหม่นะครับ มีอยู่ เจ็ดสิบ วิครับ Cost ที่ใช้นะครับคือ แปด ครับ บล็อกได้ หนึ่ง unit ครับ แล้วก็ความเร็วในการโจมตีนะครับคือ หนึ่งจุดสาม ครับต่อวิ ถ้า Thrust เต็มแล้วนะครับ จะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น ห้าสิบ หน่วย พลังป้องกันเพิ่มขึ้น สามสิบ หน่วยครับ แล้วก็หากปลด pot สี่ได้นะครับ จะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น ยี่สิบเจ็ด หน่วย การปลด pot สอง กับ pot หก จะลดค่า cost ลงได้ สอง หน่วยครับ ระยะการโจมตีก็จะเป็นดังรูปเลยครับ ตัวของ Skadi นะครับ สังกัดเอกิสครับ แล้วก็เป็นอดีต Abyssal Hunter ด้วยครับผม ตัว trait ของ Skadi นะครับ ก็คือจะไม่สามารถโจมตี unit ได้ครับ แต่จะฟื้นฟู เอช พี ให้กับเพื่อนๆในระยะโจมตีของตัวเธอครับ ส่วน skill talent นะครับ ที่ Elite หนึ่งครับ จะสามารถเรียก Seaborn ได้ครับ แล้วจะอยู่เป็นเวลา สิบห้า วินาที เมื่อขึ้น Elite สองนะครับ จะอยู่นานขึ้นเป็น ยี่สิบห้า วินาที ระยะโจมตีของ Seaborn นะครับ จะถือว่าเป็นระยะโจมตีของ Skadi ในร่างนี้ด้วยครับ ที่ Elite สองนะครับ เมื่อมีเพื่อนในระยะโจมตีของ Skadi นะครับ หรือ Seaborn เนี่ย จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวของ Skadi เนี่ย หกเปอร์เซ็นต์ ที่ Elite สอง ปลด pot สี่นะครับ จะได้อีก เก้าเปอร์เซ็นต์ และหากเป็น Abyssal Hunter ครับ จะเพิ่มพลังโจมตีให้อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ที่ อี สอง pot สี่นะครับ จะเพิ่มเป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แทนครับผม โดยที่ตัวของ Skadi นะครับ จะมีโมดูลเพียงแค่โมดูลเดียวครับ ก็คือโมดูล X ครับ เมื่อปลดนะครับ จะเพิ่ม เอ ที เค ยี่สิบหก หน่วย สามสิบสอง หน่วย แล้วก็ สามสิบห้า หน่วยครับ เพิ่ม Def ให้ สิบสอง หน่วย สิบห้า หน่วย สิบเจ็ด หน่วยครับ เพิ่ม Max เอช พี ให้ แปดสิบสี่ หน่วย หนึ่งร้อยสิบ หน่วย หนึ่งร้อยสามสิบ หน่วยครับ เมื่อใช้งานนะครับ จะเพิ่มผลของ trait ครับ ก็คือเมื่อมีโอเปอเรเตอร์สองคนนะครับ ขึ้นไปในระยะโจมตีนะครับ จะเพิ่ม เอ ที เค ให้กับตัวของ Skadi ครับ แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สามารถเรียก Seaborn ให้อยู่ได้นานขึ้น ยี่สิบแปด วินาทีใน stage ที่สองครับ และลดเวลาลง สาม วินาที และเมื่อขึ้น stage สามครับ จะเรียก Seaborn อยู่ได้นานเนี่ยครับ สามสิบ วินาที แล้วก็ลดเวลาลงใหม่นะครับ ห้า วินาทีครับผม ตัวของ skill ฐานนะครับ ที่ Elite ศูนย์นะครับ เมื่ออยู่ในห้อง training นะครับ จะฝึกสอน skill ให้กับ Operator Supporter นะครับ เร็วขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ Elite สองนะครับ เมื่ออยู่ในห้อง training นะครับ ฝึกสอน skill ให้กับ Supporter นะครับ จะเร็วขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ หากฝึก skill เป็น Master สาม ครับ จะเร็วขึ้นอีก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ตัวของเธอนะครับ ก็จะเหนื่อยไวขึ้นบวก หนึ่ง ต่อชั่วโมงครับผม Skill ที่ หนึ่ง ของตัว Skadi นะครับจะใช้ SP ห้าสิบสี่ หน่วยที่เลเวลเจ็ด ห้าสิบ หน่วยที่ Master สาม ครับ SP นะครับขึ้นตามระยะเวลาเมื่อลงสู่สนามครับจะได้ SP เริ่มต้น สามสิบ หน่วยครับ เป็น skill แบบ manual ครับ ตัว skill นะครับจะทำงาน สามสิบ วินาที เมื่อกดใช้งานนะครับจะเพิ่ม Max HP ให้กับตัวของ Skadi นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวลเจ็ด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่ Master สาม ครับ แล้วก็ฟื้นฟู HP ให้กับตัวเองนะครับจนเต็มทันทีเลยครับ Skadi นะครับจะรับความเสียหายครับแทนเพื่อนในระยะโจมตีนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และเพิ่มผลของ Trace นะครับเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ที่เลเวลเจ็ด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่ Master สาม ครับ โดยที่จะไม่ stack กับ skill ประเภทเดียวกันครับผม skill ที่ สอง ของ Skadi นะครับจะใช้ SP หกสิบสี่ หน่วยที่เลเวลเจ็ด ห้าสิบหก หน่วยที่ Master สาม ครับ ตัว SP นะครับขึ้นตามระยะเวลาครับ เมื่อลงสู่สนามนะครับจะได้ SP เริ่มต้นศูนย์ครับ เป็น skill แบบ auto ครับ เมื่อ skill ทำงานนะครับ เพื่อนๆในระยะโจมตีนะครับจะได้รับค่า Inspire Effect ครับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่ Level เจ็ด หกสิบเปอร์เซ็นต์ที่ Master สาม ครับ จากพลังโจมตีแล้วก็พลังป้องกันของตัว Skadi ครับ เพิ่มผลของ skill Trace ครับ เป็น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ที่ Level เจ็ด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่ Master สาม ครับ และตัวของ skill นะครับจะอยู่จนกว่าจะจบการต่อสู้ครับผม skill สาม ของ Skadi นะครับจะใช้ SP ครับ สามสิบแปด หน่วยที่ Level เจ็ด สามสิบห้า หน่วยที่ Master สาม ครับ SP นะครับขึ้นตามระยะเวลาครับ เมื่อลงสู่สนามนะครับจะได้ SP เริ่มต้น สิบห้า หน่วยครับ เป็น skill แบบ manual ครับ ระยะเวลาของ skill คือ ยี่สิบ วินาทีครับ เมื่อกดใช้งาน skill นะครับ เปลี่ยนแปลง skill Trace ครับทำให้ Skadi ครับเสีย HP ห้าเปอร์เซ็นต์ทุกๆ วินาทีครับ แล้วจะสร้างความเสียหายจริงครับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่เลเวลเจ็ด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่ Master สาม ครับ ของพลังโจมตีของตัว Skadi เอง โดยจะโดนศัตรูทั้งหมดในระยะครับ ทุกวินาทีสามารถ stack ได้ครับ ทั้งตัวของ Skadi แล้วก็ตัวของซีบอลด้วยครับ และเพื่อนๆในระยะโจมตีครับ จะได้รับ Insport ครับ Effect แปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่เลเวลเจ็ด หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ที่ Master สาม ครับ จากพลังโจมตีของ Skadi นั่นเองครับผม skill ที่ สาม ของ Skadi ในร่างนี้นะครับ ผมยกให้เป็นหนึ่งใน skill ที่เอาไว้ทำ showcase damage เลขเวอร์ได้ดีมากอีกหนึ่ง skill เลยครับ คุณจะสามารถสังเกตเห็นภายในคลิปวิดีโอที่ผมเปิดให้ดูได้นะครับว่าตัวในเกมพิเศษของผมครับที่ได้รับ buff เยอะๆขนาดนี้ทำ damage เลขหลักหมื่น ซึ่งถ้า buff น้อยกว่านี้ก็อาจจะเบาลง แต่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน skill ที่มีประโยชน์มากๆเลยล่ะครับผม โดยสรุปแล้วนะครับตัวของ Skadi ในร่างนี้นะครับถือว่าเป็น Skadi ที่เก่งมากๆเลยครับเป็นโอเปอเรเตอร์ที่เก่งมากๆเลย แล้วก็ยังมีความสามารถในการ buff ทีมที่ค่อนข้างดีเลย ถึงตัวจะเก่าแล้วแต่ก็ยังพอเอามาใช้ประโยชน์จริงได้อยู่ ถ้าให้ผมแนะนำผมก็ค่อนข้างมองว่ามีเก็บติด ไอ ดี ก็ไม่เสียหายครับ แต่ถามว่า must have ขนาดนั้นไหมผมก็มองว่าไม่ขนาดนั้นครับ ด้วยยุคสมัยปัจจุบันที่ตัวสมัยนี้มันแบบค่อนข้างที่จะ overpower ไป ไกลแล้วนะ ก็เลยผมคิดว่าอาจจะไม่จำเป็นแล้วก็ได้ที่จะต้องกดตัวของ Skadi the Corrupting Heart ครับ แต่ถามว่ามีตีดีมันแย่มากหรือเปล่าก็ไม่ได้แย่ครับ เพราะว่าตัวของเธอก็มีจุดเด่นเรื่องการ buff ทีม แต่อาจจะมีข้อเสียตรงที่ว่ากินของอัพเยอะไปหน่อย ก็เลยทำให้ลำบากในการปั้นนั่นเองครับผมเอาละถ้างั้นเราไปเจอกันในช่วงพูดคุยท้ายคลิปเลยดีกว่าเนาะ โอ้สวัสดีครับ อยู่กับผม Yimwan เอง เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสบายกันดีหรือเปล่า ชอบคลิปที่ผมทำออกมาหรือเปล่าครับ ผมต้องขอโทษด้วยเนาะ <laughs> ที่คลิปมันออกมาช้า แล้วก็ผมยังรู้สึกเหมือนเดิมว่า มันก็ห่วยอ่ะ ไม่รู้ผมผมไม่รู้ผมควรแก้ในจุดไหนที่จะทำให้ตัวคลิปวิดีโอมันออกมา น่าดูขนาดนั้นเนาะ ต้องขอโทษด้วยจริงๆ ถ้าใครมีข้อเสนอก็เสนอมาได้เลยนะ ผมก็อยากจะทำให้ตัวคลิปวิดีโอของผมมันดู น่าดึงดูดมากกว่านี้เนาะ คนดูจะได้ไม่เบื่อเวลาดู เอาแหละ เหตุผลที่หายไปนั้นก็เรื่องเดิมๆครับ แต่ว่าหลังจากสิ้น ช่วง ยี่สิบเอ็ด ตุลานี้ไปเนี่ย อาจจะปัญหาจะมีนิดนึงก็คือมีเรื่องสอบ แต่ว่าอาจจะได้ลงคลิปมากกว่าช่วงเวทีละครเวทีเนาะ เพราะว่ามันงานเยอะจริงๆ ต้องขอโทษด้วย ส่วนตัวของ Skadi the Corrupting Heart เนี่ย ผมก็ได้มาทำตาม ที่ทุกคนได้โหวตแล้วเนาะ แล้วก็นับต่อจากนี้ไปเนี่ย ผมถ้าผม มีการตั้งโหวตหรืออะไรเงี้ย ขอให้คุณผู้ชมรู้ไว้ได้เลยว่าผมอ่ะตัดสินใจไม่ถูกว่าจะทำใครในสี่ตัวที่ผมให้เลือก แต่ก็ถ้าสมมุติตอนไหนที่ไม่มีโหวตและมีคลิปออกมาเนี่ย แสดงว่าแผนในการลงของตัวละครเหล่านั้นเนี่ยของผมได้ถูกทำเสร็จไปแล้ว อย่างทีมที่กำลังจะมาในอนาคตเนี่ยใกล้แล้วครับใกล้แล้ว แต่ว่า <laughs> ผมดันหมดทรัพยากรส่วนใหญ่ไปกับอัสคารอนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวมี live stream ตอนตัวของ เอ็กซ์ ซี อาร์ เขาด้วยเนาะ ก็อย่าลืมมาดูกาชาของพวกผมด้วยเนาะ แล้วก็มีการเล่นด้วย เอาแหละ ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วเนาะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ภายในคลิปหน้าเนาะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปของอะไรก็รอรับชมได้เลยนะครับผม บ๊ายบายครับ